หลายคนอยากจะรู้ว่าเอ๊ะเรามีบ้านอยู่เนี่ยนะถ้าเราจะขายเนี่ย ขายไม่ออกทำไงดีนะบางคนก็มีที่ดินบ้างมีบ้านอะไรต่างๆเนี่ยครับนะแล้วก็ตั้งราคาขายเนี่ยจริงๆแล้วที่ขายไม่ออกเนี่ยนะสำคัญก็คือว่าราคาที่เราตั้งไว้เนี่ยมันมักจะแพงเกินไป ใช่ไหมอย่างเช่นมีดาราคนหนึ่งเนี่ยครับก็ซื้อบ้านมา150 ล้านตกแต่งไปอีก50 ล้านเลยจะขาย200 ล้าน นะคงขายไม่ได้หรอกเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราตกแต่งไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับของเราของคนอื่นก็ได้ใช่ไหมจริงๆเนี่ย ที่เราตกแต่งไป50 ล้านเนี่ยนะซื้อมา150ตกไปอีก50เนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ย ในเชิงความจริงเนี่ยจะเป็นแค่170เท่านั้นเองนะครับนะที่ตกแต่งเกินไปเนี่ยเกินพอดีเมื่อเราแต่งหน้าเราเนี่ยครับถ้าเราแต่งหน้าเนี่ย ทาปากอะไรเงี้ยนะครับทำให้เราสวยขึ้นอย่างพี่น้อยเนี่ยความสวยอยู่ที่ประมาณสัก 89% นะทาหน้าทาปากอีกหน่อยเนี่ยกลายไปอีก 93% ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราลิปสติกทาทุกวันทาทั้งแท่งทั้งวันเนี่ยนะอันนี้อาจจะทำให้เรา diminishing return ได้ลดน้อยลงไปได้ดังนั้นที่เราจ่ายมากเกินไปเนี่ยจะไม่ได้นะครับดังนั้นต้อง discount นะดังนั้นถ้าเราไม่ discount เลยเนี่ยอาจจะขายไม่ได้นะเราอาจจะนึกได้อย่างหนึ่งนะว่าสมมติเราตั้งราคาไว้1 ล้านบาทนะครับแล้วขายไม่ออกไปเรื่อยทุกๆเดือนเนี่ยนะครับเดือนนึงเนี่ยสิ่งที่เราสูญเสียไปนะเกือบ 1% เลยนะ เช่นเกือบ1 บาทเกือบ 10,000 บาทอ่ะ ดังนั้นเนี่ยนะเราต้องคิดให้ดีๆนะถ้าเกิดผ่านไปปีนึงเนี่ยมันหายไปเกือบ 10% หายไป2 ปีเนี่ยก็อาจจะ 20% นะครับ ดังนั้นถ้าเรายอม discount ลงมาสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราขายได้เนี่ยเอาเงินไปใช้หนี้หรือเอาเงินไปลงทุนทางอื่นน่าจะคุ้มกว่าที่เราจะรอทู่ซี้ขายไปเรื่อยนะครับ ทีนี้ก็เลยมีบางคนบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้ดิแซตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจตอนนี้เราไม่ควรจะซื้อบ้านหรือเปล่านะครับถ้าเราเปรียบเทียบดูเนี่ยครับในท้องตลาดเนี่ยผังเช็คในท้องตลาดเนี่ยสัก10 โครงการนะเห็นว่าโครงการนี้เนี่ย คุ้มกว่าเพื่อนที่จะซื้อเนื่องจากว่ามัน ไม่ใช่ถูกกว่าแค่ทีเดียวนะมันคุ้มมากที่เราจะซื้อ location อาจจะดีกว่านะกว้างกว่ามีสิ่งแวดล้อมดีกว่าอะไรต่างๆเนี่ยครับซื้อแล้วคุ้มค่าเงินกว่าเนี่ยนะเราก็สามารถที่จะซื้อได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับนะเพราะถ้าเรารอเนี่ยมันจะทำให้เราเสียโอกาสอีกแบบนึงเหมือนกันนะครับนะโดยไม่ต้องรอนะทีนี้ประเด็นก็คือว่าบางคนกลัวว่านะเอ๊ะต่อไปเนี่ยบ้านจะมีราคาลดลงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเนื่องจากว่าประชากรเราเนี่ยนะครับตอนนี้66 ล้านใช่ไหมแต่บางคนมักจะบอกว่าตอนนี้ประชากร70 ล้านขึ้นไปแล้วนะเพราะเรารู้สึกมัน66 ล้านมานานแล้ว แต่ที่ไหนได้ตอนนี้มันลดลงมาเรื่อยจาก66 ล้านปลายๆเนี่ยเหลือ66 ล้านต้นๆในปี2 ปีจะเหลือ65แล้ว64 63ไปเรื่อยใน60 ปีข้างหน้าเนี่ยครับพี่น้อยก็ยังอยู่นะใน60 ปีข้างหน้าเนี่ยนะประชากรไทยจะเหลือแค่33 ล้านนั่นเอง นะจาก66 ล้านจะเหลือ33 ล้านแต่ก็ไม่แน่นะถึงวันนั้นอาจจะต้องช่วยกันผลิตประชากรมากขึ้นนะก็อาจจะทำให้เรากระเตื้องขึ้นหรือ import ประชากรมากขึ้นอย่างบ้านเราเนี่ยเริ่มลดแล้วนะครับแต่สิงคโปร์นะอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงอีก30 ปีหน้า ซึ่งแสดงว่าสถานการณ์บ้านเราอาจจะแย่กว่าแต่ยังไงก็ตามเนี่ยครับนะถึงแม้ต่อไปจะมีบ้าน ไม่มีคนอยู่เยอะขึ้นเนี่ยครับนะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะถึงวันนั้นอีก60 ปีเนี่ยบ้านพวกนั้นคงจะหมดสภาพไปแล้วล่ะนะก็คงไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วเท่าที่ควรเนี่ยครับนะแต่ทุกวันนี้เนี่ยญี่ปุ่นขนาดว่าลดจำนวนประชากรลงเนี่ยนะครับแต่จำนวนบ้านยังผลิตเพิ่มขึ้นปีละเกือบล้านหน่วยอ่ะทั้งที่ประชากรลดจาก120 126ถึง110กว่าแล้วเนี่ยนะครับนะประชากรบ้านก็ยังเพิ่มขึ้นเพราะว่าไอ้บ้านที่ก่อนเดิมๆเนี่ยมันเก่าแล้วใช้ไม่ได้นะครับหรือว่าเดี๋ยวนี้ก็ต้องการบ้านแบบว่าอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กับสองคน ไม่มีลูกอะไรเงี้ยนะครับเน้น ไม่ได้เน้นผลิตผลละเน้นความบันเทิงอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับอยู่กันสองคนสองนะหรือไม่ก็อาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรเงี้ยนะครับบ้านก็จะเปลี่ยนสภาพไปนะเราซื้อวันนี้ก็ยังกำไรดีเพราะว่ามันมี return on investment คือปล่อยเช่าได้แล้วก็มี return of investment ก็คือราคาก็ยังเพิ่มขึ้นสถิติทั่วไปถ้าไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามเนี่ยครับทุกสำนักก็บอกว่าราคาบ้านยังเพิ่มขึ้นแต่ว่าแล้วแต่ทำเลนะเกิดเราไปซื้อที่หัวไร่ปลายนามันคงไม่ขึ้นอ่ะนะแต่ถ้าซื้ออยู่ในเมืองเนี่ยยังไงก็ขึ้นถ้าอยู่ใกล้ๆรถไฟฟ้าอย่างเช่นที่ดินแถวสีลมเนี่ยครับแต่ถ้าชิดลมเพลินจิตแถวนี้เนี่ยครับเลยไปอีกหน่อยเนี่ยนะครับตารางวาละ3.7 ล้านเข้าไปแล้วผมประเมินไว้เองเนี่ยครับประเมินทุกปีเพิ่มขึ้นทุกปีเพราะว่าเรามีรถไฟฟ้าออกไปข้างนอกเนี่ยก็ดึงดูดคนเข้ามาในเมืองมากขึ้นแต่นั้นถ้าเราอยู่ในทำเลที่ดีเนี่ยนะครับโอกาสที่จะราคาขึ้นมีแต่ถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีนะเราซื้อส่งเบียดไว้เพราะซื้ออาจจะซื้อตามใจแฟนหรืออาจจะซื้อเพราะว่ามีพริตตี้ที่ขายบ้านในโครงการเนี่ยเราเห็นเข้าเลยซื้อตามพริตตี้เนี่ยจะแย่ได้นะครับดังนั้นก็ต้องคิดได้ดีๆนะท่านใดจะซื้อบ้านตรงไหนเนี่ยครับไลน์มาบอกได้นะเผื่อว่าตรงนั้นเรามีข้อมูลอยู่เนี่ยจะได้บอกได้ว่าราคามันเคยเมื่อก่อนราคาเท่าไหร่ทีนี้ราคาเท่าไหร่แล้วคุณจะซื้อหรือไม่อะไรเงี้ยเนี่ยครับนะไม่ต้องเสียตังค์นะแต่ถ้าเป็นที่ดินแปลงใหญ่ๆก็ว่าไปอย่างนะแต่ถ้าบ้านหรือคอนโดตรงไหนเนี่ยก็ปรึกษาหารือได้นะครับอ่ะก็คงจะมีสั้นๆกันเรื่องนี้เนี่ยนะครับนะยังไงมีโอกาสเราก็มาคุยกันต่อในวันหลังนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้นะพี่กรชัยเราก็เตรียมตัวนะมือไม้สั่นไปหมดแล้วนะสาวเล่นนะครับนะเตรียมตัวร้องเพลงแต่ว่าก่อนจะร้องเพลงต้องฟังท่านประธานร้องก่อนนะประธานเราจะต้องร้องก่อนนะในฐานะ หล่อสุดเนี่ยนะครับ แล้วประธานทานอยู่วันละมื้อหรือเปล่าครับ โอ้โหไม่น่าเพรียว นะแสดงว่ายังแข็งแรงอยู่เลย
ท่านดรมีน้องๆก็ถามว่าเนี่ยไปลงทุนในคอนโดตอนนี้สร้างเยอะแยะเลยริมรถไฟฟ้ามีโอกาสแต่ว่าบางคนก็
ครับผม มีเหมือนกันแต่บางทีบางคนไปซื้อบางที่เนี่ยราคาลดนะเพราะว่าดูแลไม่ดีนะ
บางคนไปปล่อยเช่าไง
นิติบุคคลบ้านจัดสรรคอนโดเขาเนี่ยไม่ค่อยดีเนี่ยครับนะแต่ถ้าเกิดเราซื้อในทำเลที่มันมีโอกาสที่จะเติบโตแถวนี้จะมีห้างเพิ่มขึ้นมีถนนตัดใหม่มีรถไฟฟ้ามีอะไรเกิดเนี่ยครับไอ้บริเวณนั้นจะดี
มันดีไหม อืม
นะแต่บริเวณไหนที่มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยไม่ดีเมื่อสมัยก่อนเราซื้อตึกแถวมันจะตามสี่แยกใช่ไหมครับทีนี้ตามสี่แยกนี่มันมีแต่รถไฟวิ่งผ่านหรือว่าเราสะพานลอยวิ่งผ่านเนี่ยตรงสี่แยกนั้นเลยหมดอนาคตไปเลยก็ได้นะครับก็แล้วแต่แต่ละบริเวณเหมือนกันนะครับ
อืม
อนาคต anticipation เนี่ยอนาคตเราคาดจะดีไม่ดีนะเราดูได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์ครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับท่าน ครับขอบคุณท่านดรครับ